สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะไปทำธุระที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ เลยไปเที่ยวต่อครับท่านผู้ชมไปกันครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการก่อสร้างทางยกระดับของถนนพระรามสอง ที่เป็นข่าวอยู่ แทบทุกๆเดือนครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึง แม่กลองหรือจังหวัดสมุทรสงครามแล้วครับอันนี้คือมาทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดิน จังหวัดสมุทรสงครามครับ ตอนนี้จอดรถที่หน้าศาลากลางครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินลงไป นี่ศาลากลางจังหวัดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินลงมาทำนิติกรรม ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรสงครามเสร็จแล้วก็ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ โอเคครับ ครับตอนนี้กำลัง อะไร ครับตอนนี้ผมทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่กำลังเดินทางไปเที่ยว สถานท่องเที่ยว วัดบางกุ้งครับท่านผู้ชม วัดบางกุ้ง อำเภอ อะไรเนาะอัมพวาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ โอเคครับตอนนี้กำลังเลี้ยว ซ้ายออกถนนเอกชัยครับคุณผู้ชม อ่าตอนนี้กำลัง ไปอัมพวาครับท่านผู้ชมเดินทางไป อำเภออัมพวาครับ ตอนนี้ไป วัดบางกุ้งครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเดินทางไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจอดรถเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับท่าน บังเอิญขับรถผ่านหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่ขาประจำที่เคยมากินครับ ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่ครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ จะได้ที่จอดละ ก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อร้านอะไรนอ
นี่
ลงได้ไหมเนี่ย เป็นไรเป็นไร โอเคครับ นี่มาร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับท่านผู้ชม นี่ครับ
เส้นเล็ก
เที่ยงห้านาทีครับ
เส้นเล็กเนื้อพิเศษสองชามไม่ต้องใส่พริกฮะ ไม่มีเนื้อเป็นจมูกนะเอางี้ไม่ต้องใส่พริกนะเส้นเล็กสองชามค่ะ พิเศษ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชม ไปตอนนี้ก็ สั่งผัดไทยอีกจานหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลัง เลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชม
ไปไหนกัน
เลี้ยวซ้ายเพื่อไปวัดบางกุ้งครับ อันนี้คือสะพานสมเด็จพระศรีสุ
เย็น
ริเยนครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม กำลังขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชม จะเป็นอำเภออัมพวาหรือเปล่าไม่รู้ครับท่านผู้ชมนี่คือสะพาน สะพานสะพานสะพาน อะไรนอ
โทษนะแม่น้ำอะไร
อ๋อ สะพานพระศรีสุริเยนครับท่านผู้ชมนี่แม่น้ำแม่กลองครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม กำลังกำลังเดินทางไปครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชม คือค่ายบางกุ้งที่ถ่ายข้างบน
อืม โอ้นี่เลยค่ะ จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงวัดภูมิลินทร์กุฎีทอง ค่ายบางกุ้งครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะถึงแล้วล่ะโยมจะถึงแล้ว นี่ครับ พ่อค้าแม่ขาย ริมถนนนะครับ ของกิน ของชาวสวนก็มาขายครับเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ดูข้างๆทางดูบรรยากาศรอบๆต่อไปครับท่านผู้ชมก็ดูนี่ครับ แม่กลองนี่ก็คือเป็นแหล่ง แหล่งแหล่งมะม่วง มะพร้าวน้ำหอม วัดวาอารามเยอะแยะท่านผู้ชมครับ
กลุ่ม นี่ละมั้ง
โอเคครับ
นี่ละมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่นะไม่ใช่โอเค เอาแค่นี้ก่อนครับ
กรุงดิน
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมวัดบางกุ้งครับค่ายบางกุ้งครับท่านผู้ชม ทางเข้าครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ขับรถไปขับรถมาตอนนี้มาถึงแล้วครับ <laughs> วัดบางกุ้งหรือค่ายบางกุ้งครับท่านผู้ชมครับ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไก่เยอะแยะท่านผู้ชมครับไก่
อ๋อ วิถีชีวิตคนไทยสมัยก่อนพระครูบา
อันนี้คือเป็นภาพ เป็นรูปปั้นนะท่านผู้ชมครับ รูปปั้น ครับท่านผู้ชมดูเดินดูต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อสมัยก่อนท่านมา
ค่ายบางกุ้ง
ตั้งค่ายตรงนี้เหรอ อ๋อใช่ใช่พระเจ้าตาก
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ค่ายบางกุ้งอยู่สมุทรสงครามครับจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านผู้ชม
อ๋อ อ๋อออกทัพ มาตั้งค่ายตรงนี้ การฝึกทหารปั้นดิน
เดี๋ยวเดินไปดูด้านโน้นต่อท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นตำรามวยท่านผู้ชมครับ อันนี้บาทารูปพักรูปพัก นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะเป็นตำรามวยจะมากฝากครับท่านผู้ชม นี่สักพวงมาลัย
อือฮึอันนี้
หักคอเอราวัณครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นตำรามวย
ชื่อท่ามวย ชื่อท่าแม่ไม้มวยไทย
ท่านผู้ชมครับ คุณยักษ์จับลิงท่านผู้ชม ครับ จับชวลา วิรุณหกกลับ นี่หงปีกหักครับท่านผู้ชม จะแย่ค้ำเสา ครับ
เข็นกวาดวัด
เห็นกวาดลานครับ
ก็เข็นกวาดลานเข็นกวาดวัดนะ ระวังสะดุด
อันนี้เป็นโบสถ์ท่านผู้ชมโบสถ์ ครับตำราค่ายบางกุ้งนะครับเดิมค่ายบางกุ้งเป็นค่ายทหารเรือในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระ พระที่นั่งสุริยา อมรินทร์ สมัยนั้นพระเจ้ามังละกรุง อังวะ ให้เกณฑ์กองทัพเข้าปลูกเข้าลุกลานอาณาจักรอยุธยาทั้งสองทาง นะครับ ต่อมาเจ้าพระยาก็เลยเกณฑ์ ทหาร ฝึกค่ายมวยนะเพื่อต่อสู้กับ ทหารพม่านะครับท่านผู้ชม จริงๆวัด บางกุ้งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบล บางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัด
สู้
สมุทรสงครามครับท่านผู้ชมครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี มีจุดเด่นที่พระอุโบสถ ซึ่งเป็นโบสถ์ เก่าแก่ นะครับล้อมรอบด้วย
ต้นไทรต้นโพต้นนุบทละนุ
เออก็มีต้นโพต้นไทรแหละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดู สักพักนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ
นายขนมต้ม
อ๋อ นี่แหละครับนายขนมต้มครับท่านผู้ชม โอ้เป็นประติมากรรม ก็จะเป็นทองสำริด นี่ครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ทองดีทองดีฟันขาวครับ ทองดีฟันขาว นี่ นายพิชัยอาสาท่านผู้ชม อ๋อครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูต้นกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ขอสองชุดค่ะ
สร้างอาคารสถานสุขมงคลให้กับทางวัด
ขอสองชุดค่ะ
แล้วก็
นี่ใช่ไหม
จากวิมานแก้ววิมานทองนะแต่เช้านี้ก็ไปงานมาแล้วก็
ตอนนี้กำลังทำบุญครับท่านผู้ชมครับ
เชิญจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จจากทางโน้นเขาก็มา ทางวัดปากกุ้งต่อ แต่เช้านี้ท่านในดาบเขาก็ไปช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็ได้แนะนำเส้นทางที่จะมาวัดปากกุ้งหลวงพ่อแห่งนี้ ครับก็ยินดีต้อนรับกันนะครับยินดีต้อนรับกัน ตามศรัทธานะครับทำบุญตามศรัทธานะครับ แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเรามีให้แลก นะแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเรามีให้แลก กระโปรงบานตกเข่าเออตกเข่าเยี่ย จังหวัดเพชรบุรียินดีต้อนรับพี่น้องชาวเพชรบุรีแหมมาช้าไปหน่อยก็ต้มเมืองเพชรหมดไปแล้ว เออ อย่างข้าวต้มเมืองเพชรมาจากป่าแล้วปูหมดเลยนั่นแหละ เราอยู่วัดต้นสนเนี่ยได้วัดในกลางเนี่ย เออ ทางด้านนี้จากซ้ายมือโอ้ย ท่านสวพาครอบครัวมาทำบุญ เด็กๆนักเรียน เชิญครับเชิญทางด้านนี้ มาทางด้านซ้ายมือเนี่ย มาทำบุญไหว้พระ
เฮ้ย เด็กๆโรงเรียนไหนเนาะ
เราได้การศึกษาดูงานที่เขต อำเภอ บางคนที มี
อืม กดด้วยค่ะ ครับ
ตอนนี้เรากำลัง ท่องเที่ยวท่านผู้ชม กำลังเข้าไปสับ
อืม
ไปสักการะ พระในอุโบสถ ท่านผู้ชม
แต่เขาบอกถอดรองเท้าด้านล่าง เออเขาบอกถอดรองเท้าด้านล่างถ้าเด็กๆเด็กๆจากเขาโบสถ์แล้วถอดรองเท้าด้านล่างขึ้นก่อนนะลูกนะ เออถอดรองเท้าด้านล่าง แล้วอย่าลืมถอดหมวกเวลาเข้าโบสถ์แล้วถอดหมวก อ่า เออถอดหมวกใครไม่ถอดหมวกหัวล้าน
เนื่องจาก
ร่มๆลูก
ทางวัดห้ามถ่ายรูป
สบายสบาย
ในโบสถ์ครับท่านผู้ชม
แดดมันร้อนนะแดดมันร้อน
ก็เลยไม่ได้บรรยากาศ สรุปวันนี้ไปเที่ยวแต่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอใน อุโบสถได้ครับ เนื่องจาก ทางวัดห้ามถ่ายครับท่านผู้ชมครับ
คนสุดท้าย ต้องเอาหินใหญ่มาทุบ กระจกให้มันแตกแล้วจะปลดล็อก นะ โอ้เพชรบุรีพอช่วยกันแกเลยตกนะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้อากาศจะร้อนครับ ก็เลยติดตัวออกมาท่านผู้ชมครับ
รถติดไฟแดงแกก็เลยจอด จอด
วันนี้คงต้อง
อยู่กลางถนนเลย
เดินทางกลับท่านผู้ชมครับ
ร้อนร้อน
ร้อนมากครับท่านผู้ชมครับ
แต่คนมันไม่ได้ติดตัว
ในขณะนี้วันที่สามสิบหนึ่งเฮ้ย
ก็ช่วยกันอยู่นาน แต
สามสิบ
่
สามสิบเมษายนท่านผู้ชมครับอากาศร้อน
แต่ประเทศเอาไปไปกินก่อนแล้วก็
เลาะโบสถ์รอบๆเห็นไหม
อันนี้เป็นโบสถ์
ปกคลุมด้วยต้นไทร
เป็นโบสถ์ที่
นะ
เล็กๆท่านผู้ชมครับ
เออ ทั้งสามคนเลยอะ
แต่โบสถ์นี่คือ
สูง
ด้านนอกจะมีปกคลุมด้วยต้นไทรครับ
มันพอไอเวรเนี่ย เมื่อกี้มันก็บอกมันแล้วบอกมันจริงมันไม่ช่วย
ไทรต้นไทร ท่านผู้ชมครับ
เออสงสัยว่าเมื่อกี้เห็นมันแวบๆไป
เป็นไทรต้นโพด้วยหรือเปล่าไม่ทราบครับมีต้นโพ
ให้จอดข้างล่างเลยแต่ให้
ต้นไทรต้นไทร
ครับ
นี่ต้นไทรครอบ
จอดข้างล่าง
ก็
อยู่
เออ
พอมีจิตศรัทธามาสักการะกันเยอะท่านผู้ชมที่มันหยุด เด็กกันมาเยอะท่านผู้ชมครับ
เผลอแป๊บไม่ได้เลยเออเออ เข้าไปอยู่ข้างในเลย
โอเคครับท่านผู้ชม ครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ครับ
ทำบุญมาทำบุญ
ทำบุญวัดบางกุ้ง เข้าสักการะพระในโบสถ์วัดบางกุ้ง กับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านดูจบแล้วฝากท่านกด ติดตามและกด subscribe กดไลค์กดแชร์
มันมีภาษา
เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ